สวัสดีครับเป็ดไล่ทุ่งครับวันนี้ก็ดูเป็ดไล่ทุ่งเดินขบวนเป็นแถวนะครับ กำลังไป หากุ้งหอยปูปลากินกันนะครับ นี่นะครับ เดินมาเป็นแถวเรียง หน้ากระดานเรียงแถวกันไปเลยนะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้เขาเกี่ยวข้าวนะครับก็จะมีเป็ดไล่ทุ่งเยอะนะครับ เป็นช่วงที่เขาเกี่ยวข้าวกัน เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ จะเป็นหน้าที่ของเป็ด ไล่ทุ่งนะครับ แล้วก็สักพักหนึ่งพอเกี่ยวหมดท้องทุ่งก็จะมีวัวอีกนะครับ การเลี้ยงเป็ดนี่ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับ คนที่เลี้ยงดูเขาก็เก่งนะครับสามารถดูเป็ดไม่ให้หลง ไปไหนมาไหนได้นะครับ ครับนี่คือความสุขที่ แท้จริงของมนุษย์นะครับ เป็ดไล่ทุ่งนี้เราจะเจอกันบ่อยนะครับเราจะเจอบ่อยนะครับ จะเจอบ่อยครับ ความสุขของสัตว์โลกนะครับความสุขของสัตว์โลก หลังจากนั้นมันก็จะมีไข่นะครับจะไข่ เจ้าของก็ จะเดินเก็บไข่ด้วยนะครับถ้ามันไข่ออกมานะครับ ถ้ามันไม่ไข่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ นี่คือไข่เป็ดนะครับ เลี้ยงเป็ดไว้เป็นพันตัวนะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับ นี่นะ เดินเป็นแถว มาเป็นแถวเลย เป็ดยังวัยรุ่นอยู่เลยเหรอ มันยังวัยรุ่นอยู่เหรอ อ๋อ
2 เดือนกว่าเข้า3 เดือนแล้วจ้า
เหรอ
จ้า
โอ้โห
วันที่12วันนี้วันที่เท่าไหร่อะตา
วันนี้เหรอ
จ้า
วันนี้วันที่9
วันที่9เหลืออีก3 วัน
เหรอ
จะครบ3 เดือนเต็มจ้ะ
อ๋อ3 เดือนอีก9อีก3 วันได้3 เดือน
จ้า
ชอบเวลามันเดินเป็นแถวอะ <laughs> เนี่ย
อย่างนี้แหละ ถ้าบ่อนเคยไปจะไปบ่อนไม่เคยไปไม่ไปนะ
เหรอ มันเคยหายมั่งไหมเนี่ย
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยนะ โอ้นี่ประมาณกี่ตัวได้พันตัวได้ไหมเนี่ย
4,000 กว่าจ้ะ
4,000 กว่าเหรอ
จ้ะ
โอ้
มันตายไปแล้ว6,000 กว่า
เหรอ
6,000 7,000 กว่า
เนี่ยชอบใจเวลามันเดินเนี่ย
ตอนเย็นให้มาดูว่าเลยว่าตอนเย็นน่ะ
อ่า
ขับข้ามถนนน่ะ
อ๋อ ไม่รู้กี่โมงเย็นไม่รู้
5 โมงเย็นพวกหนูจะขับแล้ว
เหรอ นี่มาจากไหนเนี่ย
มาจาก อยุธยาจ้ะ
อ๋อมันก็ไม่ไกลดีเนาะ
จ้า
แต่ไม่ไกลสำหรับผม สำหรับผมขับรถยนต์นะแต่คน เลี้ยงอย่างนี้ก็ นี่พอเคลื่อนจากที่นี่แล้วไปไหนต่อเนี่ย
พี่เข้าข้างในนี่จ้ะ
อ๋อในนู้นใช่ไหม
จ้า
ตรงนู้นเขาเกี่ยวข้าวแล้วนี่ในนู้นน่ะใช่
จ้า เพราะว่าลูกพี่เขาย้ายวันนี้แหละ
อ๋อวันนี้ใช่ไหม
พอดีวันนี้ได้กินแค่วันเดียวก็รอลูกพี่เขาก่อน
นี่มันลงไปกินอะไรนู้นกุ้งหอยปูปลาเนี่ยเนาะ
จ้าข้าวเม็ดข้าวเขาเกี่ยวข้าวออก
อ๋อใช่ใช่ใช่เม็ดข้าวเยอะ
จ้า
เม็ดข้าวมันเยอะ
เนี่ยอีกสักพักเดี๋ยวก็แอะให้ดูแล้วเนี่ย
อืม เก่งจริงอันเนี้ยดูมันดูเป็นแถวดูมันดู
จ้าเนี่ย
แล้วมันไม่มีแซงกันเลยนะ
ไม่มีแรง
มันไปเป็นแถว มันเป็นแถวกันไปเลยเนี่ย
เนี่ยอย่างปลาข้าวเนี่ย
อ่า
มันกินไปคันนาก็จริงนะ มันไม่มีข้าวนะ
เหรอ
จ้ะ แล้วมันตรงไหนไม่เคยเข้าไม่มีข้าว
เออแปลกเนาะ
จ้ะ ถ้าอยู่ตรงไหนเคยเข้าแล้วมึงระวังดีๆไปนั่ง
แต่ว่ามันอยู่ที่เราเลี้ยงด้วยเนาะ
จ้ะ
ถ้าคนเลี้ยงแบบว่า ไม่เป็นนี่ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยแบบว่า
ไม่ได้เลย
ถ้ามันอยู่อย่างนี้คือเรานั่งอยู่ถนนเราต้องมองมีของ
อืม อืม ใช่ใช่
ถ้าข้าวหวานข้าวนี่คือระวังที่สุด
อืม
ถ้าอย่างนี้
ไม่เป็นไร
มันเข้าไปเดี๋ยวตอนเย็นมันก็ออกมา
อืมอืมอืม
เนี่ยประมาณ5 โมงเย็นน่ะถ้าพวกหนูไม่ได้ขับมันจะเดินดิ้ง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 เข้าแล้ว
เนี่ยพอสักพักหนึ่งพอหลังจากหมดเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วนี่เดี๋ยวก็จะมีพวกวัวมาอีก
จ้า
วัวก็มาจากสุพรรณอยุธยาแถวนู้นมาอ่างทองแถวนู้นมากันเยอะ
จ้า
มากันเป็นทีเป็นพันตัวเหมือนกัน
จ้า
โอเคขอบคุณมากนะครับ
จ้า
พอดีผมจะไปส่งของแล้วหน่อย